มาครับ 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 ปี้น้องอา แลงนี่มาจิ๋มหลามบอนอีกครับเนาะ หรือว่าแกงบอนนะครับเนาะ โอ้ ผมทำคลิปวิธีทำหลายนะครับเนาะ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับเนาะ นี่ฮะ หลามบอนส้มๆ หอมๆ นะครับเนาะ เหมาะ อืม สุดยอด อืม กับหอมแดงไหมครับ ใบแบบปีนแคครับนี่นะ หอมนี่ฮะ ดู ใส่หนังนะครับเนาะ นี่ฮะ หัวแม่มือเขียวแหมแล้ว แลงนี่เนาะ ดู อืม ส้มจำลำหอมใบบักคูนนะครับเนาะ อืม ผสมผมมาแล้ว ฮ้อน <laughs> สามนี้นะครับเนาะ เสร็จแล้วป้อมไปฮ้อนขนาด อาจจะหื้อเหมาะเหมือนกันนะครับเนาะ อันอย่างก็ บะแข้งขมนะครับเนาะ กับบะแข้งขมหลายอย่างคือ แกงบอนใส่หนัง หลามบอนใส่หนังนะครับเนาะ เหมาะ กับหอมแดงด้วย อืม ส้มจำลำหอมใบบักคูนครับ ได้แค่ ได้บะแข้งขมมากับนะครับเนาะ ข่าอ่อนนะครับเนาะ กับข่าอ่อนไปกับเปลือกนะฮะ อืม อืม นี่ครับ โรยหอมเทียมเจียวแล้วนะ หอมทุกอย่าง หอมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่นะ อืม ตลกทรงผมตัวเก่าไว้มั้ยเนี่ย <laughs> มันฮ้อนครับ มันเป็นเหงื่อนะครับน้อง เสร็จมันเป็นทรงครับ ฮ้อนจะอีกอ่ะ ใครเอากงไปลิ้วพระอาทิตย์เนี่ยสักกำแล้วครับเนาะ <laughs> ช่วยกันยิงคนแกนสองแกนนะครับเนาะ ยิงให้มันตกไม่เห็นวะครับ ฮ้อนใบฮ้อนบอลเนาะ อืม ข้าวตองของมักยังมาอยู่นะดู นี่ฮะ โอ้ โอติดหนังมาด้วย เหมาะ เอา อืม มันส้มจำลำ คือ ช่วงนี้หลายท่านถามเข้ามาเนาะ เอาจักโบกไก่เนาะ ไปไหวเอา ฮ้อน ผมต้องตื่นไปลวกก๋วยเตี๋ยวนะครับนะ หน้ามันหน้าไหมครับหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ฮ้อน แห้งก็แห้งนะบ่ไหว ช่วงนี้งดก่อนนะครับเนาะ ถ้าเป็นน้ำมีฟองเย็นๆก็เข้าท่าอยู่ครับ เนาะ อืม กับหอมแดงมันขิวขึ้นหูดังเหมาะขนาดเลย จะมีถึงพริกแห้งนะครับเนาะมีถึงพริกสดครับเนี่ย กับพริกแล้วมัน เผ็ดสะใจดีครับเนาะ แกงบอนส้มๆกับพริกเผ็ดๆเหมาะ ดีปากกั้งครับดีกั้งเนาะ มีรสขมครับ เอามากับแกงบอนเปิงเนี่ยนะ อืม เหมาะ กินครับข้าวนึ่งฮ้อนๆนะครับเนาะคือ อืม กับพริกเผ็ดดีขนาดครับ องลงควายนอน กุย แกงบอนมาแล้วครับนี่ อืม เหมาะ ส้มเหมาะ